สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้สถานีมีหอยฟาร์ม มีออเดอร์หอย ห้าสิบ ตัวบวกๆเลยครับ เราก็นำหอยมาไว้ที่บ่อสำรองข้างบ้านครับ จากนั้นเราก็คัดไซส์ให้กับลูกค้าอย่างง่ายๆ เลือกไปเลยครับกำลังสวยเป็นหอยวัยรุ่น เลือกไปด้วยนับไปด้วยนะครับ กลัวลืม <laughs> ฮ่าฮ่าจะเป็นไซส์ประมาณเหรียญห้าบาทนะครับ วันนี้น้องก็พร้อมออกเดินทางไปที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี วันนี้ไม่ต้องจำศีลหอยครับ เพราะลูกค้ามารับเอง คัดแล้วก็เอาใส่กล่องพัสดุมีฟางรองอยู่ด้วยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ขอบคุณที่ใช้บริการสถานีมีหอยฟาร์มนะครับ